ถ้าหากคุณได้2สถานะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นไม่ได้รับสิทธิ์ท่านได้ยกเลิกการขอทบทวนสิทธิ์แล้วเท่ากับว่าคุณจะไม่มีโอกาสรับเงิน 15,000 จากโครงการเราไม่ทิ้งกันยังไม่พอสำหรับใครที่มีบัตรคนจนก็จะไม่ได้เงิน 3,000 ด้วยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายแหล่งข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก่อนที่จะไปดูข่าวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง satangmedia แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยคุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจกเงินสวัสดิการแห่งรัฐที่คนไทยคนหนึ่งควรจะได้รับนะฮะคุณผู้ชมครับล่าสุดสตังได้ข้อมูลนะครับมาจากหลายแหล่งเลยไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจ Facebook สวัสดิการทันข่าว 4.0 นะครับเขาบอกว่าเงินบัตรคนจน 3,000 ที่ให้ไปแล้วเนี่ยหลายคนคงจะทราบนะครับว่า 1 คือไม่ใช่มาตรา 33 ที่มีประกันสังคม 2 ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ 3 ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเปราะบาง 4 ไม่เคยได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร 5 ไม่เคยได้รับการเยียวยาเราไม่ทิ้งกันตรงนี้เรารับเงื่อนไขได้เพราะว่าเขาจะให้ 1 คนต่อ 1 สิทธิ์การช่วยเหลือเท่านั้นแต่สิ่งที่รัฐบาลกระทรวงการคลังไม่ได้บอกเลยก็คือว่า ระบบ AI เนี่ยมันได้ตัดนะครับให้คนที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันสมมติว่าคุณมีบัตรคนจนคุณลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันปรากฏว่าคุณได้2สถานะนี้ไม่ได้รับสิทธิ์กับท่านได้ยกเลิกการขอทบทวนสิทธิ์ถ้าหากว่าไม่ได้เงิน 15,000 ตรงนี้ แล้วสิทธิ์ที่ได้เนี่ยโอนให้เป็นบัตรคนจน 3,000 อันนี้เรารับได้ แต่ปรากฏว่าคนที่ได้รับ2สถานะนี้นะมีบัตรคนจนกลับโดนตัดสิทธิ์ ได้รับเงิน 3,000 บาทจากระบบ AI นะฮะ แล้วกระทรวงการคลังก็ยังไม่ได้บอกเลยว่าคนที่ได้2สถานะนี้จะ โดนตัดสิทธิ์แต่คุณผู้ชมที่เป็นชาว Facebook เนี่ยเขาบอกมาว่าได้รับ2สถานะนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้รับเงิน 3,000 กันหลายคนมากนะครับเท่ากับว่าถ้าหากคุณได้รับ2สถานะนี้เนี่ยคุณจะไม่ได้อะไรเลย เงิน 15,000 ก็ไม่ได้เงิน 3,000 ก็ไม่ได้แล้วที่สำคัญนะครับก็คือว่าไม่ใช่แค่คุณคนเดียว มีรายชื่อของคนประมาณ 600,000 กว่าคนที่ถูกได้รับ2สถานะในการตัดสิทธิ์นี้ ตอนนี้รอว่ากระทรวงการคลังเนี่ยจะออกมาพูดอย่างไรและจะเยียวยากับพี่น้องประชาชนอย่างไรเพราะ2กลุ่มนี้นะครับที่ได้รับสถานะ2อันนี้นะฮะ ไม่ได้รับการเยียวยาเลยเดือดร้อนจริงๆดังนั้นแล้วนะฮะสตาร์จะรีบติดตามข่าวนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดที่ได้รับ2สถานะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเราไม่ทิ้งกันไม่ได้ก็สามารถลงชื่อและจังหวัดที่ท่านอยู่รวมถึงคนที่มีบัตรคนจนด้วยลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันแล้วได้รับ2สถานะนี้เหมือนกันยังไม่ได้เงิน 3,000 เหมือนกันก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้แล้วก็ บอกนะครับว่าคุณอยู่จังหวัดอะไรสตังอยากรู้ว่ามีคุณผู้ชมที่รับชมสตังเนี่ยแล้วอยู่ในสถานะนี้ไม่ได้เงินสักบาทเนี่ยเยอะมากแค่ไหนนะครับสตังเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านและจะรีบอัปเดตข่าวสารให้ไวที่สุดถ้าหากว่ามีการเคลื่อนไหวสำหรับคนที่อยู่ใน2สถานะนี้นะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมแล้วกันนะครับอย่าพลาดข่าวสารนะง่ายมากๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง satangmedia นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยคุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจกเงินและสวัสดิการที่คุณควรจะได้รับในรายการสาระแชร์คลิปวิดีโอสั้นเนื้อหากระชับดูแล้วเข้าใจง่ายในข่าวเช็คได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ